ไหน นั่งเทิงนำกันไปลูกไปนั่งหยังตั้มแผ่มานั่งแผ่มานั่งแผ่
เฮงเฮง
มานั่ง
มาเร็ว
มานั่งมานั่ง
มากับพ่อมากับพ่อ
ไม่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 
เอา อยากอายไหมเฮ้ยผู้บ่าวนิชาอยากอาย
มาเร็วมาหาย่าเร็วลูกเร็วมา
ดาดาวพาน้องมานี่
มา
น้องสาวแก
มาปู่ไม่อยู่ก็มาหาย่าเหมือนเดิม
ไม่ไม่ไม่
นี่แล้ว
อยากอายขืน
ไม่หนูกลัว
มีอะไรจะทายมึงบอก
เอาเป็นหยังดอกเอา
เออแม่สุขภาพแข็งแรง
ขอมีความสุขความเจริญ
ปีใหม่แล้วขอให้แม่อายุยืนเด้อ
จ้า
เลี้ยงลูกหลานนั่นเด้อ งามจังสิแบบซุมื้อซุมื้อเด้อ
แม่ก็แต่งสิทุกเที่ยนั่นล่ะแต่พออยู่พุ่นน่ะ
แม่คน งามอยู่ตลอด
นุ่มตลอดอันนี้ก็สวยแล้ว
50 กว่าแล้ว
อะไรล่ะย่าน61เต็มปีนี้แล้วล่ะ
แม่น่ะสิคือว่าเบิ่งไปเบิ่งมานุ่มกะสายัณห์อยู่
นะ อุ้ย ออกไปทั่วเบิ่งแม่ไปเอาไฟผูกแขนมา
เอ
เปิดไม่ได้
อ
ให้เนาะล่ะ
เลย
ก็อัน
พ่อบ่อยู่บ่
ลูก ถึงจะมาแต่ไกลบ่แม่นลูกแม่นหลานแต่
ภาพแม่
เปิดให้หน่อย
ก็ลูกก็ฮักแม่เด้อ
ช่วยเปิดให้หน่อยครับ
เอาเป็นหยังล่ะลูกหล่ะเอาสร้างหัวมันเถอะตายก็คือตายไปแล้วเนาะ
ช่วยเปิดให้หน่อย
เอา
เปิดไม่เป็น
ขอให้มีความสุขความเจริญ ขอให้โชคให้ลาภ
มันยากครับ มันเปิดไม่เป็น
คิดฮอดแม่ก็คิดฮอดคือกันล่ะ
เปิดให้หน่อย
คิดฮอดก็คิด
พ่อไป
แค่ไม่ต้องเปิด
จั่งใดเนาะล่ะเนาะ
พ่อ
ได้
พ่อบ่อยู่ผมก็มาคือเก่า
บ่อยู่ลูกก็กันมาตลอด
มาคือเก่าอย่าถิ่มแม่เด้อผู้ใดก็ได้บ่มาหาแม่จักคนแม่ว่าอยู่ บ่กับฉัดอยู่
ถึงลูกจะบ่แม่นลูกแท้ๆแต่ลูกก็ฮักแม่เพื่อแม่ตลอดไปเด้อรักแม่เด้อ
จ้าให้มันเป็นจั่งซั้นล่ะลูกจ้าจ้าจ้าเอาขอบคุณหลายๆขอบคุณหลายๆลูกหล่ะเอาขอให้เจริญเจริญเด้อลูกเด้อ จ้า
พ่อครับ
แม่ไปเอาไปผูกแขนมาให้ผูกแขนให้
มันเปิดไม่ได้
เป็นไม่ได้
เอาเปิดอันเล็กๆค่ะลูกได้เปิดไม่ได้
พัน
พ่อครับ
พันหมดเลย เดี๋ยวตาเปิดให้ไป
ครับ
เดี๋ยววิทยุดังเองนะช่วย คนลุก
ให้ตาเปิดให้นะ
ก็ละย่าเอ้ยพ่ออยู่กับมาหาแม่คือเก่ามาเที่ยแม่ก็ยังดีใจเด้อล่ะ
ตาเปิดให้หน่อย
ตาเปิดให้แห้งๆหน่อยครับ
เปิดให้หน่อยครับ
มาน่ะแม่มันก็ยากลูก
แม่เข้าใจอยู่แต่ว่ากันบ่มาก็
เมียก็
โทรมาเล่นนำแม่แน่
เฮาก็ได้ มาอยู่นำกันนี่เดือนหนึ่งเนี่ย
เจ้ แม่สิ มานั่งเทิงเถี่ย
อย่างเช่น
เอ้ยตาเปิดให้แล้วบอก
เนี่ยโอ้
มานี่มานี่ย่าผูกแขนให้เร็วลูกเร็ว
เปิดไม่ได้
ให้ย่าผูกแขนให้ก่อนนะผูกแขนเสร็จแล้วแม่จะเปิดให้มะ
ไม่ไม่ไม่ ไม่
เอามานี่เอามานี่ย่าเปิดให้เร็วเอามายกมานี่ยกมานี่เร็วๆ
เฮงมานี่แล้ว
ผูกแขนสิแง่น่ะเอาแง่กับผูกโหลดเอามายามาเปีย
เฮงมานี่ เฮงเอามานี่เดี๋ยวพี่ดาวเปิดให้ อันนี้
ต้องเอาออกก็ได้
มานี่สิ
มาลูกมา
มาทำเบลมิวสิก
เอาวางก่อน วิทยุคุณปู่
มีความสุขความเจริญนั่นกันอยู่นำกันโดนนะลูกเด้ออย่าถิ่มอย่าปากันอย่าบาดเด้อ ได้มีหยังก็ค่อยเว้าค่อยจากัน นั่นล่ะหากันไปโดนๆ ก็มาหาแม่คือเก่าหั่นล่ะ โดนๆมาเที่ยก็บ่เป็นหยังดอก แต่ว่ามาหาแม่แน่กันมาก็โทรมา บ่เป็นหยังดอก ได้บ่ล่ะล่ะ มานี่มานี่ย่าผูกแขนให้เลยลูกเร็ว
มันเปิดไม่ได้
ฮะ
ต้องเก็บตรงนี้นะ
อยู่บ้านใดล่ะล่ะ อีหลานแม่
อ่าเพลง
ที่เป็นลูกไม่อยากให้ ขอให้ลูกเจ็บเจ็บอะไรลูกขอให้ มีความสุขเด้อที่มีลูกกับตัวลูกเต้า คนที่สาวสุขเด้อเด้อเด้อ
อ่า
ขอให้ย่ามี เป็นเนื้อกับตัวสิ่งเดียวเข้าความฝันของแม่
ยายเฮง
ไม่อยากต่อได้
เฮงเฮง
ลูกไม่เจ็บเป็นไข้ด้วยลูกฮักแม่เด้อลูกไม่ได้ใส่กระยาลูก
เออ
จ้า
ฮักแม่ถือแม่แม่แท้ของลูกเอา
เก่าล่ะลูก
ฮักแม่ตลอดไปบ่ว่าจะอยู่ใดเป็นจั่งใดก็โทรหาลูกหาเต้าลูกมีเวลาลูกก็สิมาหาเด้อ แม่
นี่ยังต่อได้ครับ
เดี๋ยวเพิ่มสุขความเจริญนั่นแหละเด้อลูก
ย่าต่อได้ครับ
เฮงมาให้ย่าผูกแขน
นี่ต่อได้
ครับ
เออต่อเลยลูกต่อเลยนั่นน่ะเล่นเล่นเลยลูกนั่นน่ะตรงนั้นไง
ย่าผูกแขนนะครับ
แม่จะผูกให้อันที่ให้เพิ่นอีหลาบอกผูกผูกกันแล้วเนาะอีนางน่ะเนาะ
มานี่มานี่ก่อน
ไม่ครับ
เออของพี่โฟกัส
มามาลูกมามามา
ไม่ใช่ของพี่โฟกัส
มาย่า
เออนั่งลงนั่งลง
ครับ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 น้องเฮงเฮงอย่าดื้อนะลูกนะขอให้น้องเฮงเฮงเป็นเด็กดีของพ่อของแม่นะลูกนะ
ครับ
ขอบคุณครับ
เอออย่าดื้อนะครับให้เรียนหนังสือเก่งๆนะลูกนะ
ครับ ครับ
อืม
เอาสมมาคนหล่อต้องพูดเก่งๆฉลาดขอบคุณครับ
อ่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
ครับรักกัน
ถ้าไงล่ะมาแม่ผูกแขนให้ลูก
อย่าถอยได้
แม่นะลูกเด้อมีความสุขความเจริญ
ต่อใช้ได้ไหมครับ
ทำงานออกไป
อยู่นำกัน
ความสุขความเจริญเด้อ
แม่บ่เจ็บบ่ไข้ป่วยดีแล้ว
นั่นนะ แม่บ่เป็นหยังแม่อยู่ดีไม่แห้งแม่สบายแต่ว่าก็สบายบ่สบายอย่างเดียวคือนี่ล่ะคือฮอดปอนี่ล่ะ
แม่ขับรถไปใส่เองได้บ่
บัว
ผู้ใดขับให้
แม่สิขับไปไสได้ก็ลูกเด้
จ้ะ
เออลูกสาวจ้ะสาวกับลูกเขยน่ะนี่ก็ เอารถคันนั้นไปเปลี่ยนได้ยังรถฟอร์ดอะ
ว่า
เออมันลั่งรถคันน่ะเออเขาเลยไปเปลี่ยน
เก่าแล้ว
แล้วลูกอยู่นำสองคน
แม่น อันลูกเขยแม่ได้ลูกคนเดียว ตั้งแต่ไอ้ชัดไอ้พี่ชัด แม่ได้คนเดียว
ไปทำงานบ่แม่
อันนี้ ฮะ
นั่งฉัด
บ่ได้เฮ็ดงานเด้บ่ได้เฮ็ดงานหยัง
ทำงาน
ฝันเห็นพ่อบ่แม่
เพราะว่า อู้โดนแล้วแม่บ่ฝันเห็นนะมานั่งเทิงเห็นมันนั่งยาก แม่บ่ฝันเห็นโดนแล้วก็ไปอั่นเฮ็ดบุญซุมื้อล่ะใส่บาตรใส่หยังให้พ่อทุกมื้อทุกมื้อ ทำไมบ่ไปวัดก็ได้ก็ทำบุญซุมื้อล่ะ เอิ้นเลามากินข้าวทุกมื้อพ่อ
จักเราไปอยู่ไสแล้ว
อืม ตายแล้วจักว่าไปอยู่สิได้แม่ก็ว่าจั่งซั้นล่ะ
อาจสิ แต่เพิ่นก็อยู่ข้างเราบ่เห็นเพิ่น